ครับได้สอบถามไปที่พลตำรวจโทจิรภพภูริเดช
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาทำตามสัญญา
ท่านเป็นผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ของ
ก็ได้รับการเปิดเผยนะครับว่า
ทุกคนนะคะว่า
ได้มีการมอบหมายครับให้พลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่ม
เราจะติด สกอตเทปนะคะที่เราทำกล่อง
ท่านจะเป็นรองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะทำงานในคดีนี้ครับ
จุ่มไว้เมื่อตอนที่พี่อ้วนไป
นอกจากนั้นครับผู้ชมครับทีมข่าวก็มีการสอบถามไปที่
บุรีรัมย์เนาะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาติดสกอตเทปนะคะให้ทุกคนนะ
พลตำรวจตรีสุวัสดิ์นะครับซึ่งได้รับคำตอบว่าต้องขอประชุมกับชุดสืบสวนสอบสวนซะก่อน
เพราะว่าเราแกะของทุกคนจนพังหมดแล้วไง
ถึงประเด็นรายละเอียดต่างๆนานา
เราก็จะติดสกอตเทปให้นะ
เช่นการสอบปากคำผู้เสียหายสอบไปกี่ครั้งแล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้กล่องหลุด
และหลักฐานทางคดีนะครับที่มีอยู่ในขณะนี้มีอะไรบ้างจึงสามารถตอบได้นะครับคาดว่าหลังจากการประชุมจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้นะครับทางทีมข่าวพยายามติดต่อไปหาทางฝั่งของทนายสมชาติพินิจอักษรท่านก็เป็นทนายความของมาดามอ้อยนะครับแต่ยังไม่สามารถติดต่อได้ขณะที่ทนายตั้มเองได้รับสายจากผู้สื่อข่าวและบอกว่ายังไม่ขอให้ข้อมูลในเรื่องนี้นะแต่จากการที่ฟังน้ำเสียงน้ำเสียงของทนายตั้มครับพบว่าน้ำเสียงนั้นก็ยังปกติดีอยู่
กล่องชำรุดนะคะ ทุกคนเราให้ทายว่า ตอนนี้เราอยู่กับใคร เราอยู่คนเดียวนะ ไม่มีใครอยู่กับเราด้วย
ค่ะ
นะ
เราจะร้องไห้อ่ะ
ขณะที่ทางผบตรค่ะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรบอกว่าเหตุผลที่มีการโอนคดีจากสภ.
อันนี้นะคะเราก็จะ
ปากช่องมาที่สอบสวนกลางเพราะคดีนี้มีความซับซ้อนมีมูลค่าความเสียหายสูง
ติดตรงกลางนะคะเพื่อไม่ให้ ระหว่าง เทปกับกล่องมัน
โดยพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เสียหายแล้วส่วนจะเรียกสอบทนายตั้มหรือไม่อันนี้เป็นขั้นตอนของการสอบสวนอยู่แล้วแล้วถ้าพบว่าความผิดชัดเจนเข้าองค์ประกอบความผิดหรือความผิดเป็นไปตามฐานใดก็สามารถเรียกมาให้ปากคำก่อนได้เหมือนกับคดีดิไอคอนหรือสุดท้ายอาจจะมีการพิจารณาออกหมายเรียกหรือหมายจับก็จะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน
แบบว่า หลุดนะคะ แป๊บแป๊บแป๊บ เทปมัน เอิงเอิงเกินไป
ส่วนกรณีที่ผู้ถูกกล่าวหาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงจะต้องมีมาตรการหรือว่ากำชับอะไรเป็นพิเศษไหมตรงนี้นะคะท่านบอกว่าตำรวจมีมาตรการในการป้องกันอยู่แล้ว
ผมคิดว่าการจากการที่เราได้ได้ฟังเหตุผลของ
สุดท้ายทนายตั้มก็ ไม่มีชื่อเสียง
ภาคสามแล้วเนี่ย ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลาง ก็สามารถที่จะไปสอบสวนความซับซ้อนทางคดีหรือจำนวนเงินที่สูงนะครับก็เป็นเรื่องที่สอบสวนกลางสามารถทำได้ถ้าพบว่าความผิด ชัดเจนนะครับเข้าองค์ประกอบวิอาญา
อันนี้นะคะติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หรือความผิดนั้น เป็นไปตามฐานใดแล้วสามารถจะ
เราจะติดเทปสองฝั่งนะคะ
เรียกมาให้ปากคำเบื้องต้นไว้ก่อนก็ได้คดีนี้สามารถออกหมายจับไปแล้ว ต้องไปดูทีต้องไปดูทีว่า
ติดเทปสองฝั่งนะ
ว่าองค์ประกอบหรือว่า
เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุด
ในวิอาญาเนี่ยได้บัญญัติไว้เนี่ยครบองค์ประกอบนั้นหรือไม่อย่างไรก็คิดว่า
ออกจากกันนะคะ
เมื่อมีการกล่าวหาก็ต้องสอบสวน นะครับสอบสวนว่า
พี่อ้วนให้เทปพกพาเรามานะ
ข้อเท็จจริงหรือรายละเอียดพฤติการต่างๆเป็นความผิด
เป็นแบบว่า เครื่องตัดอะทุกคนแต่เคยเห็นบ้าง
อย่างที่ถูกกล่าวหาหรือไม่อย่างไรนะครับไม่ไม่มีอะไรที่จะต้อง
อุ๊ยอุ๊ย
วิตกกังวลหรือน่าหนักใจอะไรครับ
ตรงนี้นะ เทปพันกัน
และล่าสุดนะคะตอนนี้มาดามอ้อยเดินทางมาที่กองปราบแล้วค่ะเพื่อจะให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวน
นี่
ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่นะครับก็คือล่าสุดเลยนะครับมาดามอ้อยเดินทางไปที่กองปราบนะครับ
เอาละเอาละ ตอนนี้นะคะเราก็จะติด ตึง
ก็จะมีการสอบเพิ่มมากขึ้นด้วย
ค่ะ
ครับเดี๋ยวลองติดตามดูนะฮะคุณผู้ชมครับว่า
ติด รึบลงไป
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยจะเป็นยังไงกันต่อ
นี่นะคะเสร็จแล้วดูค่ะดูดูดู
โอ้โห เนี่ย
เดี๋ยวขอเช็คกล่องนี้ก่อนกล่องนี้ชำรุด
เป็นประเด็นเลยนะพี่นะ
ค่ะ
ไหมเนาะ
นะ
กล่องนี้ชำรุดไหม
เอาโอเคพักสักครู่ผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
กล่องนี้ ไม่ชำรุดแต่ขออนุญาตติดป้องกันไว้ก่อนก็ดี เราจะต้องรีบทำรีบเสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่เราเมื่อยขาละ
ใหม่มามิโกะซุปเปอร์พรีเมียมออร์แกนิกชุ่มชื่นด้วยโจโจบาออยล์พร้อมออร์แกนิกสี่ชนิดซึมซับเร็วอ่อนโยนต่อผิว
แล้ววันพรุ่งนี้เราก็จะจัดกระเป๋าแล้วนะ หรือจะจัดวันนี้ดี จัดวันนี้ดีกว่า
นี่ก็ตก
เดี๋ยวประมาณสักบ่ายสองเราค่อยจัด
หลายเดือนแล้ว
จะดีไหม
แค่รายได้เฉลี่ย สามร้อยสามสิบสาม บาทต่อวันของปลดล็อกเงินต้องกับคาร์บอแคสที่โกใหม่กรุงศรีออโต้วงเงินเต็มร้อยสี่ล้อเลยนะ
เพราะทุกคนต้องได้ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนดขอแนะนำเที่ยงจือหวังแคปซูลขนาดหกแคปซูลเพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยด้านหลังผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อทุกครั้งเที่ยงจือหวังสองขนาดหาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
เราก็จะขอติดตรงนี้นะคะ
ซื้อดัสมิลวันนี้สะสม point ได้ที่นี่มีสิทธิ์ถึงสามต่อตอนที่หนึ่งเปลี่ยน
ตรงนี้ ตรงนี้
point เป็นส่วนลดตอนที่สองใช้ point แลกของรางวัลตอนที่สามใช้ point ลุ้นของรางวัลรวมกับแปดล้านบาทแค่ส่งใบเสร็จจากร้านค้าที่สามดัสมิลสแกนเลยถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร บำรุงร่างกายบำรุงโลหิตบำรุงประสาทเฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดงจากเป็นฉลากขยะ
เปลี่ยนก็ยังใช้ลองเลยภูเก็ตยุ่งยากหัวแล้วก็เก่าแลกใหม่ได้ส่วนลดสูงสุด ห้าพัน บาทแถมกว่า สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ที่โฮมโปร
แล้วอย่างรักโลกด้วยเพราะเรานำของเก่าไปจัดการอ่ย่างถูกวิธีแลกเก่าเพื่อโลกใหม่โฮมโปร
นี กล่องก็เรียบแล้วนะคะเราก็จะติดแค่
ทุกเป้าหมายที่ต้องการ
ฝั่งเดียวนะคะ เพราะมันชำรุดแค่
ช่วงนี้แจ้งจากภาพวิว
หนึ่งฝั่งนะคะ
ไปถึงได้ไว
ก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอไปก่อนนะคะ
พลังใจที่เสมอ
บ๊ายบาย เจอกันค่ะ
เป้าหมายที่ให้พลังใจไม่ท้อกระทิงแดง
แดงแป๊ดเลย